นอกจากนั้นก็โภชนาการเป็นเป็นเรื่องสำคัญมากๆในบริหารจักระของเรา ถ้าเราจะกินอาหารที่สดมีไฟเบอร์สูง แล้วก็มีประโยชน์กับร่างกายมนุษย์เรา เช่นผลไม้ ผัก ข้าวกล้อง เห็ด ถั่วหลากหลาย อาหารแบบนี้จะช่วยร่างกายมากๆ กินง่าย ย่อยง่าย ขับถ่ายขับถ่ายง่าย อันนั้นแสดงว่าจักระสาม สอง หนึ่ง มีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะว่าเรากินอาหารที่เหมาะสมกับมนุษย์เรา ถ้าเราจะกินโภชนาการที่มาจากการสัตว์ เช่นกินก๋วยเตี๋ยวหมูหรือกินไข่ไก่แบบนั้น มันรีดร้อน ร่างกายของเราต้องทำงานมากๆที่จะให้มันไม่ทำลายสุขภาพของเรา เพราะว่ากินผลิตภัณฑ์สัตว์ก็ร่างกายของเราข้างในก็อักเสบ แสดงว่าสุขภาพไม่ดีเท่าไหร่ เมื่อเรางดกินผลิตภัณฑ์สัตว์แบบนั้น พลังของเราจะสดชื่น จักระของเราจากจักระล่างถึงจักระกระหม่อมจะทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น มันจะดีมาก เราจะมีเมตตามากขึ้น มีความสุขมากขึ้น